มันอยู่ในวัดกูไม่อยากทะเลาะกับมึง แล้วกูก็กลัวเรื่องความไม่ปลอดภัยด้วย เลิกทำพฤติกรรมอย่างนี้ มันเป็นการทำลายการท่องเที่ยว อีแม่ค้าขายลอตเตอรี่ตรงนั้นน่ะ เอฟ ซี กูหมดมึงดูอยู่ใช่ไหมมึงไปบอกไอ้ผู้ชายคนนี้เลย ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทที่วันนี้ ที่ว่าคืนละห้าร้อยอ่ะ ที่วันนี้ฉันซื้อน้ำกับเธอไลฟ์สดให้เธอ เธอไปบอกมันเลยเธอดูฉันอยู่ฉันรู้ บอกมันเลยโทรมาขอโทษกูโอนเงินมาคืนกูห้าร้อยกูให้แค่แปดร้อย มึงอย่าไปทำสันดานอย่างนี้ไอ้เหี้ย ทำลายการท่องเที่ยวมึง มึงทำอย่างนี้ลูกเพจกูดูกูไม่รู้ตามกู ตามรอยกูมาเที่ยวแล้วมาเจอมึงหลอกอย่างเงี้ย คนเขาก็มาด่ากู เหี้ย แล้วก็ดีใจ ไปอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารก็ไปเจอ ตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งแม่เนี่ยอยากจะกราบขอบคุณเขา แทนประชาชนทั้งประเทศเพราะเขาก็ มาร่วมรบ จำนวนมากเลยร่วมรบ ห้าวันที่ผ่านมายี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า แล้วเขาไม่เคย เสิร์ฟไม่ได้ไปลงวันนี้แม่ดีใจมากเมื่อกี้ไปเจอ ยกของไปหมดรถเลยหมดรถให้ไปเกลี้ยงเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวพูมะเขือเดี๋ยวแม่หาซื้อใหม่ ดีใจมากเลยวันนี้อยากให้คุณผู้ชมทั้งประเทศนะช่วยกันขอบคุณตำรวจตระเวนชายแดนที่เขาเสียสละนะคะเขาเสียสละมากๆเลยร่วมกันรบกับทหารน่ะต้องขอบคุณเขาด้วยค่ะเพราะว่าเขาเป็นวีรบุรุษผู้กล้านักรบผู้กล้า สมควรยกย่อง ขอบคุณท่านพี่ตำรวจตระเวนชายแดนนะคะแล้วก็พี่ๆทหารที่ต้อนรับแม่ที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารขับรถเข้าไปตรงด่านที่ต้อง ข้าวเขาตะเบะแม่เป็นสิบแม่ตกใจ บอกว่าเอ๊ะ ตะเบะตะเบะผิดหรือเปล่าวะ เราคือลีน่าจังไม่มียศอะไรไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาเขาตะเบะแม่อย่างเงี้ยสิบคนเลยตรงตรงด่านตรงนี้ก่อนเข้าอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร เราดีใจจนแบบ แล้วเราขับรถไปตรงสี่แยกคุณผู้ชมเราเจอรถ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 หมอของทหาร รถพยาบาลของทหารน่ะเป็นรถจี๊ปอะแล้วก็มีเครื่องหมายสีแดงกากบาท แล้วเขายกมือไหว้แม่อย่างเงี้ย ตรงสี่แยกไฟแดงที่แม่จอดอยู่แม่ตกใจเอ้ย มึงไหว้กูไหว้คนผิดหรือเปล่าว่ากูลีน่าจังนะกูไม่มียศอะไรเลยเขายกมือไหว้แม่ผ่านเขานั่งอยู่หน้ารถอ่ะ เราก็รีบยกมือไหว้ แล้วก็ใจคุ้นคิดบอกว่าเฮ้ย เขาเขาไหว้คนผิดหรือเปล่าเพราะเราเป็นแค่ลีน่าจังนะเราไม่มียศไม่มียศอะไรเลยแต่เขาเป็นหมออ่ะหมอทหารเนี่ย เป็นรถจี๊ปทหารแล้วมีสีแดงกากบาทเขายกมือไหว้ฉันอย่างเงี้ย มันนั่งอยู่ในรถอ่ะหน้ารถอ่ะฉันดีใจมากเลย พอไปถึงที่ไปจ่ายครับเพื่อนสิบคนกระเบะฉันแบบนี้ฉันดีใจมากเลย พอฉันเอาของให้เขาเขาบอกว่าเป็นแฟนคลับแม่ลีน่าจังเว้ย <laughs> เขาถามแม่วันนี้ด่าคุณเซ็นหรือยัง <laughs> รักค่ะรักทหารนะคะขอบคุณพี่ตำรวจตระเวนชายแดนที่เป็นวีรบุรุษผู้กล้าที่ปกป้องประเทศ ให้พวกเรานะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแทนคนไทยทั้งประเทศค่ะ อ่ะเก็บตังค์จ้า